สวัสดีค่ะ หมอแพทย์หญิงชนัญญาตันติธรรมนะคะ สูตินรีแพทย์ประจำโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาหนักการมีบุตรยากนะคะ หัวข้อวันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าการมีปัญหามีบุตรยากหลักๆ เป็นปัญหาจากเพศหญิง แต่จริงๆ แล้วจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ที่ปัญหามีบุตรยากเนี่ยมีปัญหามาจากเพศชายด้วย และหนึ่งในปัญหาสำคัญก็คืออสุจิมีความผิดปกติที่เรียกว่า DNA fragmentation ค่ะ หรือสารพันธุกรรมมีการแตกหักเสียหายค่ะ แต่โชคดีนะคะที่สารพันธุกรรมที่แตกหักเสียหายเหล่านี้เนี่ยเราสามารถตรวจได้ค่ะ ความสำคัญของสารพันธุกรรมเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวที่ช่วยบ่งบอกการเจริญเติบโต ช่วยในการแบ่งเซลล์ของตัวอ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหาตรงจุดนี้เนี่ยก็จะทำให้มีปัญหามีบุตรยากได้ค่ะ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ของเรานะคะ มีอุปกรณ์ที่ชื่อว่า MACS SPERM ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยตรวจหาอสุจิที่มีปัญหา DNA fragmentation หรือมีการตายบางส่วนของเซลล์ที่เรียกว่า apoptosis เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกเฉพาะอสุจิที่ปกติดีนะคะ มาทำการปฏิสนธิเพื่อเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจวิธีนี้อย่าลืมนึกถึงโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ